ค่ะ วันนี้เราจะใช้ เวลาการเดินทางจากเกาะกระดานไปสู่จังหวัดตรังนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะคะ เราจะไปโดยเรือ Long Type Boat ก็คือเรือหางยาวขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเวลาเดินทางของเราจะผ่านเกาะมุกนะคะ เห็นแวบๆอยู่นั่นก็คือเกาะมุกนะคะ เกาะมุกเป็นเกาะที่ ชาวต่างชาติรู้จักดีนะคะ เพราะว่ามีชายหาดที่สวยงามแล้วก็ยาว และมีที่พักที่เยอะกว่าเกาะกระดานนะคะ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวนิยมพักที่เกาะมุกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นชายหาดเกาะมุกไหมคะ จะเป็นชายหาดที่ยาวขาวแล้วก็สวยงามเหมือนกันค่ะ สวยงามนะคะ แล้วชาวต่างชาติจะรู้จักนะคะเกาะมุก ส่วนมากจะลงเกาะมุกกันค่ะ มาทางเรือนะคะ เห็นวิวไหมคะ วิวสวยงามนะคะ นี่เกาะมุกค่ะ ชายหาดจะเป็นสีขาวสวยงามนะคะ มีโรงแรมให้พักเยอะกว่าเกาะกระดานนะคะ เห็นชายหาดไหมคะ สวยงามนะคะ เกาะมุก ค่ะ สวยนะคะ จะเห็นชายหาดสวยงามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ รอบๆเกาะนี้ก็จะเป็นชายหาดไปอย่างนี้นะคะ เกาะมุกค่ะ วิวสวยนะคะ วันนี้เราเดินทางทางเรือนะคะ เพื่อจะไปจังหวัดตรังนะคะ เราไม่กลับภูเก็ตนะคะ เราจะขึ้นที่จังหวัดตรัง ก็มีข้อแนะนำนะคะ ผู้ที่จะเดินทางมาเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเกาะกระดานนะคะ ให้มาลงเรือที่เกาะ ลงเรือที่จังหวัดตรังนะคะ แล้วก็จะมีเรือโดยสารพามาที่เกาะกระดานค่ะ จะถูกกว่านะคะ ค่าใช้จ่ายจะถูกกว่า ซึ่งเราสองคนคนละ600เองค่ะ จากนี่มา จากเกาะกระดานถึงจังหวัดตรังแค่600นะคะ เรือพร้อมรถนะคะ แต่มาจากภูเก็ตมันแพงมากค่ะ ภูเก็ตแพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้มาที่ตรังก่อนนะคะ เห็นวิวไหมคะชายหาดสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ จะมีชายหาดที่สวยงาม แล้วก็มีบริเวณบ้านพักหรือว่าโรงแรมนะคะ จะเห็นมากกว่า เห็นไหมคะ เห็นบริเวณโรงแรมอยู่ที่ชายหาด เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เกาะมุกนะคะ เกาะมุกค่ะ สวยงามค่ะ เนี่ยเป็นโรงแรมที่พักริมหาดเลยนะคะ เกาะมุกค่ะ เกาะมุกก็จังหวัดตรังนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ชายหาดสวยงาม น้ำทะเลสีสวย มีที่พักเยอะแยะนะคะ เกาะมุก ชาวต่างชาตินิยมลงเกาะนี้ค่ะ นิยมพักเกาะนี้นะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม เกาะมุกค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ เกาะมุก เห็นไหมคะ มีที่พักรอบชายหาดไปเลยนะคะ แล้วก็ที่พักเยอะกว่า วิวสวยเหมือนกันค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ เราเดินทางโดยทางเรือค่ะ วันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช้เวลายาวนาน เหมือนมาจากเกาะภูเก็ตค่ะ เห็นไหมคะ เราจะผ่านเกาะมุกไปนะคะ ผ่านเกาะมุกไป แล้วเพื่อที่จะไปขึ้นเรือต่อรถตู้ไปที่จังหวัดตรังนะคะ นี่เห็นไหมคะ วิวเกาะมุกสวยงามมากนะคะ สวยค่ะสวยน้ำทะเลเป็นสีฟ้าสีเขียวเลยค่ะ ทะเลอันดามันจะสวยมากนะคะ ประเทศไทย ทางใต้ของเราก็มีที่สวยๆอีกเยอะๆหลายที่นะคะ ดูสิคะ สวยงามนะคะ ทะเลสวยงามค่ะ ทะเลสวยงามมากนะคะ ทางใต้อันดามันนี่จะสวยแทบทุกทะเลเลยค่ะ ทางใต้ของเรานะคะ ประเทศเราก็ไม่แพ้นะคะ วิวสวยเหมือนกันค่ะ ก็ไม่แพ้ต่างชาติเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำทะเลเป็นสีฟ้าสีเขียวนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม วิวสวยมากค่ะ วิวเกาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อรถตู้นะคะ นี่เรามาถึงเมืองแล้วเราก็ถึงฝั่งแล้วเราจะไปต่อรถตู้นะคะ ไปกันค่ะ โอเคค่ะลูกเดี๋ยวเราจะต่อรถตู้ไปอีกนะคะ ไปที่ตรังนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่คะคุณพี่ เดินทางประมาณเท่าไหร่คะคุณพี่เราใช้เวลา
ถ้าไปใน
ตรังตรง
สถานีรถไฟก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน50
ค่ะ
นาทีครับ
ไม่เกิน50 นาทีจะลงนั่นแหละสถานีรถไฟ
อ๋อ
ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ50 นาทีนะคะ เราจะเดินทางโดยรถตู้ต่อนะคะ อันนี้คือท่าเรือที่เรามาขึ้นจากเรือ โอ้เรือเมื่อกี้นี่ค่ะเรือเยอะแยะเลยตรงนี้ขึ้นจากเรือลำบากเอาวันนี้คนน้อยเหรอคะนี่ค่ะนี่เรือใหญ่เขาไปไหน เรือสองชั้นเขาไปไหนกันเนี่ยเรืออย่างนี้พาเที่ยวเหรอคะ
ไม่ครับเรือโดยสาร
อ๋อเรือโดยสารไปเกาะ
ข้ามฝั่งระหว่างท่าเรือกับเกาะมุก
อ๋อเหรอคะมีสองชั้นด้วย
คือชาวบ้าน
อือฮะนี่ค่ะอยู่แบบธรรมชาติแบบชาวบ้านชาวบ้านที่นี่นะคะ อากาศดีด้วยค่ะ สวยงามค่ะ ที่นี่คือฝั่งอะไรนะพี่
ควนทุ่งคูครับ
อีกทีหนึ่งชัด
ควนทุ่งคูครับ
ๆค่ะนี่ค่ะภาษานี้ค่ะภาษาใต้นะคะก็ฟังยากหน่อยนึง แล้วก็ยังมีร้านอาหารมีอะไรอยู่นะคะตรงนี้เห็นไหมคะ มีฝรั่งมาเยอะ ค่ะโอเคเราเดินทางค่ะประมาณเกือบ50 นาทีถึงตรังนะคะ นี่ค่ะเป็นวิวสองข้างทางทีนี้อยู่บนรถแล้วนะคะเราต่อขึ้นเรือ ก็ขึ้นมาจากเรือแล้วก็ต่อรถตู้ค่ะ นี่เป็นวิวรถตู้นะคะ ธรรมชาติของที่นี่ก็จะปลูกมะพร้าว มีสวนมะพร้าวแล้วก็ มีอะไรอีกนะพี่แถวนี้ปลูกอะไรบ้างยางนะคะ
ยางครับยางแล้วก็ปาล์มน้ำมันครับ
ยางพาราค่ะ ยางแล้วก็อะไรนะพี่
ปาล์มน้ำมันครับ
อ๋อปาล์มน้ำมันด้วยนะคะนี่ต้นปาล์ม นี่ยูโมโกออฟเซเดเซบายเนี่ย นี่ค่ะนี่ต้นนี่ปาล์มค่ะปาล์มน้ำมัน แล้ว ก็
Bør du ha den andre, for den er hele tida
ยา เห็นไหมคะ วิวสวยงามลักษณะนี้ท้องที่ก็จะปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็ ยางพาราค่ะ วิวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปาล์มทั้งนั้นเลยค่ะแถวนี้ไม่ใช่มะพร้าวนะมะพร้าวก็มีปาล์มก็มี นี่ค่ะรุ่นยางข้างหน้าเป็นสวนยางพารานะคะ พืชเศรษฐกิจของทางใต้ของทางนี้ก็จะเป็นยางพาราแล้วก็มะพร้าวแล้วก็ยังไงควนตังกูเห็นแล้วควนตังกูอะไร
ภาษาไทย
ภาษาใต้นะคะนี่นะคะตรังจะ43 กิโลนะคะตรังเห็นไหมคะ ตรัง43 กิโลค่ะ ทุลักทุเลในการเดินทางแต่ก็เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นวิวสวยๆก็โอเคนะคะ
เรียนอยู่ประเทศอะไรอะครับ
อยู่นอร์เวย์ค่ะ
อ๋อใจดี
ค่ะ ก็มีเหตุนะคะกระเป๋าตังค์หล่นในเรือค่ะแต่กว่าจะได้คืนก็โอ้โหบังเอิญมีคุณพี่ข้างหลังนี่คุณพี่ข้างหลังเขาใจดีเขาบอกว่าเขาเห็นตอนร่วงก็เลยได้คืนนะคะไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้จริงๆก็ได้พี่โชเฟอร์เขาก็ใจดีเขาก็รอให้นะคะ ต้องระวังนะคะ แกเป็นคนถือกระเป๋าเองเราไม่ได้ take care ก็เลยร่วงไปค่ะพอดีกระเป๋ากางเกงมันลื่นนี่ค่ะกางเกงตัวนี้มันลื่นไป ก็ยังดีค่ะได้คืนค่ะความมีน้ำใจของคนใต้เขาก็ยังมีอยู่นะคะเขายังให้เราคืน ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ช่วยเหลือจนได้คืนค่ะถึงจะไปต่อได้ค่ะขอบคุณนะคะ นี่ค่ะเป็นเราใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ
นี่ค่ะเราเข้าในตัวเมืองตรังแล้วนะคะ เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิวในเมืองตรังนะคะ ทางข้ามทางรถไฟค่ะ
ก็ได้ค่ะถามเขาก็ได้ว่ามี
ค่ะ
รถไฟแล้วก็โรงแรมตรงนั้นเต็มเลยค่ะ
Men du må spørre om de vil ha mat.
ยายานี่ค่ะ
เนี่ยครับสถานีรถไฟ
ค่ะ
โอ้นี่สถานีรถไฟค่ะ
ไป
ถึงแล้วนะคะ
Og railway station her, ja.
ค่ะแล้วโรงแรมอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลย
ยา
แล้วไป
ที่จะลงก่อน
คุณพี่หนูขอนั่นหน่อย
Skal vi gå ut her, eller?
ค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออภิรักษ์คิวแก้วครับ
นี่ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณพี่เขาที่อนุเคราะห์รอจนกว่าได้กระเป๋าคืน ได้กระเป๋าตังค์คืนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณพี่คะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
พี่อย่าเพิ่งไป
มารับเพื่อนเนี่ยมาจากสนามบินอ่ะ
คุณพี่รอก่อน คุณพี่หนูจะขอบคุณ
อ๋อไม่ได้ไปไหนเรามาดู
รอก่อนนะคะ นี่ก็อีกคนนะคะที่ช่วยให้ได้ของคืนนะคะ
Gi henne noe penger.
ที่นี่สถานีรถไฟตรังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามว่ามีรถไฟไปหัวหินหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะสถานีรถไฟตรังนะคะ ไหนมันโมจะเปิดหรืออม ในเบ็ด สถานีรถไฟตรังค่ะ เห็นไหมคะ Train Runway Station นี่ค่ะ นักเรียนตรัง รถมีรถอยู่นะคะ นี่ค่ะ Unseen Thailand นะคะ มีที่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Oh, yes, correct. You need to book online. 9:15 around 2002.
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เมืองไทย สวยไม่แพ้เมืองนอกเลยนะคะ
มันออกไม่
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเมืองไทยเรามีที่สวยงามเยอะแยะ นี่อะไรเนี่ย
ไปพรุ่งนี้เหรอ
ไปพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้กลางวัน ดูค่ะ สวยงามมากนะคะ กระบี่ เห็นไหมคะ เมืองไทยเรามีที่สวยๆเยอะเลยค่ะ นี่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมารอไปเหมือนไหนเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนะคะ
นี่ค่ะ
นั่งรถไฟจาก
Unseen Thailand ที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ
ตรัง ไปค้างที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
นี่ก็มีทริปท่องเที่ยวค่ะ
แล้วก็ค้างที่สุราษฎร์1 คืน
สตูลตรังกระบี่สุราษฎร์ธานีเห็นไหมคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เช้าขึ้นค่อยต่อรถไฟก ลับหัวหินนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปเรื่อยๆ พาเที่ยวไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นทริปนะคะ ทริปสำหรับที่ ตรัง Happy Trip Tour ซึ่งเป็นบริการทัวร์ทั้งรถไฟ รถยนต์ รถอะไรแต่จัดการห้องพักอะไรทุกอย่างมีหมดนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่คุณน้องเขาเป็นคนบริการให้นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่แหละน้องคะชื่ออะไรคะ
จิ๊บค่ะ
เห็นไหมน้องเขาช่วยแนะนำนะคะ ได้น้องที่ช่วยแนะนำให้ทุกอย่างนะคะ เราจะได้ทริปที่สวยงามนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีรถไฟตรังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะชมเมืองตรังไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะ เราจะไปหาหมูทอดเมือง หมูย่างเมืองตรังเขาบอกว่าที่นี่มีอร่อยไปเดินดูสิคะ ชิมหมูย่างเมืองตรังนี่ของฝากนะคะเนี่ย เดี๋ยวกลับ นี่เมืองตรังนะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ มีตลาดนี่วันนี้ เมืองเล็กๆที่ไม่พลุกพล่านนะแต่ว่าก็น่าอยู่นะคะ นี่เจอแล้วร้านเสื้อผ้า เราก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งอะค่ะ เปลี่ยนอีก ของเยอะแยะเลยค่ะ100 เดียว100 เดียว นี่ผ้าบาติกนะคะ ของเยอะเลยนะคะ ของสวัสดีค่ะ หนูหาเสื้อหน่อย นี่ค่ะ ผ้าบาติกสวยนะคะ นี่ตัวนี้แหละค่ะ ได้เสื้อแล้วไปเปลี่ยนแล้วเรา ตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าเยอะนะคะ ได้หมวกอีกใบหนึ่งก็ได้เนาะ หมวกใบหนึ่ง หมวกเท่าไหร่คะคุณพี่
100 เดียว
เอามาให้หนูใบหนึ่งเอาไนกี้ข้างล่างข้างล่างเออนั่นแหละค่ะ โอ้เสื้อผ้าเยอะๆเลยนะคะร้านนี้ มีเสื้อตัวใหญ่ๆไซส์ 2X มีไหมอะเสื้อผู้ชายอะ จ้ะ เดี๋ยวนะเป็นเสื้อผู้ชายไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผ้าคอยืดเออผ้าบาติกนี่มีไหมถ้ามีตัวใหญ่ก็ได้ เออ 2X
มีแม่มีอยู่ สักตัวเดียว
เออได้อยู่ได้อยู่ นี่ค่ะ ไหน 2X ลายเดียวกันไหมอะ
คนละลาย
คนละลายเหรอ
มันมีสองตัวนั้นไม่มีแล้ว
เออเอาลายนี้ดีกว่า ได้เสื้อไปเปลี่ยนแล้วค่ะ มีของเยอะนะคะคุณพี่ของเยอะเลยอะเดี๋ยวหนูดูก่อน มีชุดเด็กๆไหมอะเด็กๆ2 ขวบอย่างนั้นมีไหม ไม่มีใช่ไหมคะ เสื้อผ้าเยอะนะคะ นี่ลายตุกตุก โอเค มีกางเกงยีนขาสามส่วนมีไหม ที่นี่เมืองตรังนะคะ นู่นค่ะ เมืองตรังค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะหา ATM เมืองตรังก็ใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ โรงแรมนั่นนะคะ นี่โรงแรมธรรมรินทร์ ของ จังหวัดตรังนะคะ นี่แหละอาหารพื้นบ้านไทยของอีตรังเขา ส้มตำปูปลาร้าโอ้โหน่าอร่อยค่ะ ลาบหมูลาบไก่ นี่คลินิกหมอนะคะ เราจะนี่โรงแรมธรรมรินทร์แต่วันนี้เราไม่ค้างตรังนะคะ เราจะไปค้างสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วจะต่อรถไฟจากสุราษฎร์ไปที่หัวหินนะคะ พาล่องจริงๆเลยค่ะ Ladda pa tour จริงๆเลยนะคะ วันนี้นะคะทริปนี้ในไทยแลนด์จะพาทัวร์ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะคุณป้าขายอะไรคะ
ขายขนมโตเกียวค่ะ
อันนี้โตเกียวเหรอคะข้างในไส้อะไรคะคุณป้า
มีไส้พริกเผาไก่หยองแล้วก็ไส้เค็มไส้หวานค่ะ
เอาไส้หวานนะคะไส้หวาน2ไส้หมูหยอง2
ค่ะ
ขายยังไงไม่รู้
ชิ้นละ5 บาทค่ะ
ค่ะเอาอย่างละ2อ่ะ เดี๋ยวหนูกลับมาเอาไปตรงนี้ก่อนค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราขึ้นจากเกาะมาแล้วก็จะไปต่อที่นี่สถานีตรังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่สุราษฎร์ธานีนะคะจะไปลงที่สุราษฎร์นะคะแล้วก็ค้างที่สุราษฎร์1คืนแล้วก็จะไปกลับหัวหินค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตรังนะคะนี่คือคำขวัญของเมืองตรังค่ะเมืองพญารัชดาชาวประชาใจกว้างหมูย่างรสเด็ดถิ่นกำเนิดยางพาราเด่นสง่าดอกสีตรังปะการังใต้ทะเลเสน่หาดทรายน้ำตกสวยตะการตาค่ะนี่คือคำขวัญของชาวภาคใต้นะคะ ของจังหวัดตรังค่ะ นี่รัชกาลที่10นี่ค่ะ ศาสนสถานสำคัญคู่เมืองตรังค่ะ ศาลหลักเมืองตรังวัดตันตยาภิรมย์โบสถ์คริสตังมัสยิดกลาง วัดตังภูมิพุทธาวาสศาลเจ้ากิ่วอเอีย กิ่วอ่องเอียนะคะ นี่ค่ะเมืองตรัง แลนด์มาร์คเมืองตรังคือตรงนี้นะคะ ก็มีอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตังนะคะถ้ำมรกตอยู่กันเมืองตรังนี่ค่ะ ถ้ำมรกตสวยงามนะคะโอ้ถ้าเที่ยวเป็นปีก็ไม่ครบค่ะใต้เนี่ย วงเวียนพยูน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังเกาะกระดานอุทยานแห่งชาติเจ้าไหม ซึ่งเราไปมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เกาะกระดานที่เราไปมาแล้วที่เราจะลงคลิปให้ดูนะคะ นี่ค่ะสวยๆค่ะ ลองมาสักครั้งแล้วจะติดใจนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันที่สุราษฎร์ค่ะ